ตำรวจเนี่ยไปขอคืนสำนวนของบิ๊กโจ๊กนะครับจากปปช.บอกว่าเอามาเดี๋ยวตำรวจจะทำต่อวันนี้ผมได้ยินท่านเลขาปปช.แถลงว่าก็ได้คืนให้สน.เตาปูนจริงแต่ว่าเฉพาะในส่วนของ เอกชนที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็คือของบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับของพลตำรวจสุรเชษฐ์ปปช.เนี่ยเอาไว้ดำเนินต่อไปคำถามตำรวจเขากำลังทำอะไรเล่นเกมอะไรหรือเปล่า
เดิมเนี่ย ตำรวจอ้างว่าสำนวนการสอบสวนสุรเชษฐ์ กับพวกทั้งหมดเนี่ยข้อหาฟอกเงินอะไรต่างๆเนี่ยนะเป็นหน้าที่ของตำรวจ ถูกไหม ก็ ทำการสอบสวนออกหมายเรียกออกหมายจับตั้งกรรมการสอบสวนไป แต่ พอมีคำสั่งให้สุรเชษฐ์ออกจากราชการไว้ก่อนป๊บ ก็ถือว่าเอ๊ะสำนวนไม่ใช่ของตำรวจละ เอาสำนวนทั้งหมดเนี่ยไปส่งปปช.ถูกไหมฮะในวันรุ่งขึ้นวันที่19เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยนะ แค่นี้สุรเชษฐ์ก็ฟ้อง ตำรวจนะที่ทำการสอบสวนเขาทั้งหมดเนี่ยว่ากระบวนการสอบสวนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันที่ไปส่งปปช.ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะตัวเองไม่มีอำนาจถูกไหม นะตัวเองไม่ตัวเองยังยอมรับเลยว่าสำนวนไม่ได้อยู่ในอำนาจตัวเองเอาไปให้ปปช.วันที่19แล้วนี่ไปอยู่ปปช.แล้วทีนี้ไปขอคืน เอ๊ะ ผมก็คิดได้นะว่าเอ๊ะทำไมไปขอคืนเวลาก่อนจะส่งนะถ้าคุณเป็นคุณพัชระเนี่ยนะมันก็ต้องคิดให้รอบคอบสิ สำนวนไหนอยู่ในอำนาจของตำรวจ สำนวนไหนอยู่ในอำนาจของปปช.ใช่ไหมฮะเราก็ต้องแยกแยะให้ชัดเจน อะไรที่เป็นของตำรวจเราก็ต้องเก็บไว้ทำเองถูกไหม อะไรที่เป็นของปปช.ก็ต้องส่งให้ปปช.เขาไม่อย่างนั้นการสอบสวนมันก็จะไม่ชอบด้วยกฎหมาย เพราะฉะนั้นในวันที่19ที่จะไปส่งปปช.วันนั้นนะ ตำรวจนครบาลหรือตำรวจตะปูนจะต้องแยกแยะสำนวนแล้วว่าเรื่องนี้ปชน.ทำเองนะเรื่องนี้ไปปปช.นะมันก็จะไม่เกิดเหตุ ใช่ไหม อย่างที่ว่าเอ้ยมาขอคืนกันเพราะดูให้ถ่องแท้แล้วถูกไหม แต่นี่ ไปมองว่าเอ๊ะกูตั้งกรรมการสอบสวนกูให้ก็ออกแล้วนี่ ไม่สนใจแล้วสำนวนส่งให้ปปช.ไปเลย แต่นี่พอกฤษฎีกาตีความมาว่า การให้ออกเนี่ย จะต้องมีความเห็นของคณะกรรมการสอบสวนส่งมานะ ตอนนี้กิจรัฐเนี่ย ก็จะต้องมาพิจารณาละ ถูกไหมตัวกิจรัฐเองเนี่ยจะต้องมาพิจารณาว่าที่เขาออกคำสั่งให้สุรเชษฐ์ออกจากการไว้ก่อนเนี่ยตกลงมันทำได้ไม่ได้ตอนนี้มันต้องศึกษากันใหญ่แล้วแต่ก่อนอาจจะไม่ได้มองพรบตำรวจมาตรา120วรรค 4เลย แต่ตอนนี้เมื่อกฤษฎีกาก็ตีความว่าต้องให้คณะกรรมการสอบสวนมีความเห็นเสนอนะตอนนี้กิจรัฐต้องมาพิจารณาแล้วกิจรัฐจะคิดยังไงผมไม่รู้ นะแต่สมมุติว่ากิจรัฐสมมุตินะว่าคิดว่าโอ้กูพลาดไปแล้วเว้ย ไปออกคำสั่งให้เขาออกเจตการไว้ก่อน นะโดยไม่มีความเห็นของคณะกรรมการสอบสวนเนี่ย ตายอย่างเดียวที่ทำยังไงจะมีข้อต่อรองด้วยเฮ้ย มึงไปเอาสำนวนกลับมาดิ ใช่ไหมมึงไปเอาสำนวนกลับมาเพื่ออะไรเพื่อจะได้มาดำเนินคดีสุรเชษฐ์ต่อรองกันเรื่องนี้ จะได้มีข้อต่อรองกัน ใช่ไหม ไม่งั้นสุรเชษฐ์ก็ล่อ กิจรัฐได้ข้างเดียวนี่เอาสำนวนกลับมาอยู่ในมือตำรวจกูจะได้มี ข้อต่อก็มีข้อต่อรองกันกูไม่ดำเนินคดีเองเองไม่ฟ้องกูนะอย่างนี้นะ อ้าวแต่พอปปช.ก็ไปพิจารณา ผมไม่รู้นะว่าเขาจะคืนสำนวนไม่คืนสำนวนยังไงแต่ผมฟังจากคุณพัชระเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าเป็นสำนวนของบุคคลทั่วไปก็ส่งมา ถ้าเป็นสำนวนของสุรเชษฐ์หรือข้าราชการตำรวจเขาก็เอาไว้ใช่หรือเปล่า เนี่ย ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ก็ ตำรวจเตาปูนก็ได้สำนวนมาก็ดำเนินคดีไปนะมันก็ไม่เกี่ยวกับสุรเชษฐ์ถูกไหมเองดำเนินคดีก็ดำเนินคดีไปแต่สำนวนสุรเชษฐ์กับตำรวจปวช.เขาไม่ได้เป็นขโมยมานี่ ใช่ไหมคุณส่งมาให้เขาเองตามสายงาน แล้วเมื่อเขาพิจารณาว่าคดีอยู่อำนาจเขาก็เป็นอำนาจของเขาที่จะดำเนินการไปต่อคุณจะไป เอายังไงน่ะจะไปปล้นเขากลับคืนมาเหรอมันก็ไม่ได้เขาก็ทำถูกแล้วใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยนะ ผมไม่เห็นเนื้อในไงผมก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ที่คุณส่งไปทั้งหมดเป็นยังไงที่ปปช.เขาให้นี่มาให้คุณมาเฉพาะนี่เป็นยังไงนี่เป็นยังไงแต่ว่าข้อได้จริงมาเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยอ่ะคุณกิรัตน์จะว่ายังไงล่ะ ถ้าเป็นผมในเบื้องต้นเนี่ยนะ ไม่ต้องให้บิ๊กโจ๊ก เข้ามาท้วงด้วยนะ เมื่อรับคดีไว้แล้วเนี่ยเราก็แยกคดีให้ชัดเจนว่า คดีใครนะ มีอำนาจใช่ไหมฮะ คดีส่วนไหนจะส่งปปช.ก็รีบส่งไปภายใน30วันใช่ไหมฮะเพราะตำรวจมีหน้าแค่30วันนั่นเองนะ ในหลังจากที่รับเรื่องไว้ นะใครมาแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีเนี่ยสมมุติว่าหากอยู่ในอำนาจหน้าที่ของปปช.นะตำรวจก็รวบรวมหลักฐานเบื้องต้น ได้แค่ไหนก็แค่นั้นภายใน30วันส่งให้ปปช.เข้าไป ก็ไปสอบสวนต่อ ใช่ไหมฮะ นะไม่จำเป็นจะต้องเลยหรอกเนี่ยอย่างคดีที่เตาปูนเนี่ยนะ มาเลยระยะเวลามานานแล้วนะที่หากผู้มีส่วนได้เสียเขาฟ้องว่าการสอบสวนไม่ชอบเขาก็ดำเนินการได้แล้ว ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยนะที่สน.เตาปูนมันต้องชัดเจน ว่าคดีนี้นะ มันเกี่ยวกับหน้าที่ของปปช.ต้องรีบส่งเขาภายใน30วัน
ครับ
ไม่งั้นไอ้ที่เกิน30วันจะเป็นการสอบสวนโดยไม่ชอบคุณจะปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบนะแต่ในส่วนที่นะเป็นของพลเรือนที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยคุณก็ทำไปสิ
ผมเคยเห็นในบางสำนวนบางคดีเนี่ยมันก็ไปกันเป็นพวงไม่ใช่เหรอว่าระหว่างประชาชนกับข้าราชการรัฐที่กระทำผิดร่วมกันเนี่ยบางทีมันก็ไปอยู่ปปชทั้งหมดหรือบางทีมันก็อยู่ในมือของตำรวจทั้งพวงเลยใช่ไหมมันก็ทำได้ใช่ไหม
ใช่ก็มัน ใช่ครับ ใช่ซึ่งมันเกี่ยวข้องกันไง ร่วมมือกันอย่างเงี้ยอย่างเจ้าตำรวจเนี่ยก็ทำปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเนี่ยนะก็อยู่ในหน้าที่ของปปชเขาประชาชนเป็นผู้สนับสนุนอะไรต่างๆนั้นมันก็ไปเป็นพวงไป นะ
มันควรจะเป็นแบบนั้นไหมคือไปเป็นพวงผมกำลังหมายถึงว่าถ้าเกิดแยกสำนวนมาว่าถ้าสำนวนของนายกนายขอที่ไม่ใช่ข้าราชการรัฐเนี่ยอยู่ในมือตำรวจแบบสน.เตาปูนแต่ว่าพลตำรวจเอกดันอยู่ในมือของปปช พยานหลักฐานอะไรต่างๆมันก็จะเกี่ยวเนื่องกันสอดคล้องกันหรืออาจจะเป็นเส้นทางเงินเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยต้องมาแยกกันสอบมันไม่ต้องสอบสองครั้งเหรอ
ก็มัน
ตำรวจก็สอบไปทีปปชก็สอบไปทีอย่างงี้ไหม
อย่างสมมุติว่า ในกอเนี่ยนะ เป็นบัญชีม้านะ มีคนโอนเข้าบัญชีม้าแล้วโอนต่อให้ ใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นข้าราชการตำรวจนะ ถ้าคนนั้นถูกปปชสอบสวนไอ้บัญชีม้านั้นก็ต้องไปด้วย เข้าใจไหมฮะ แต่ถ้ามีใครโอนมาให้ซึ่งไม่ใช่ข้าราชการตำรวจไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานเนี่ยนะโอนมาให้บัญชีม้า อย่างเงี้ยนะมันไม่เกี่ยวข้องก็ถูกดำเนินคดีไปต่างหาก